แต่เรายังอยู่ในโลกตั้งแต่เรายังไม่ได้ฝึกปฏิบัติธรรมลองนึกดูสิคะว่าในขณะที่เราคิดว่าเรา คิด เพื่อประโยชน์คิดเพื่องานคิดเพื่ออะไร ลองสอดส่องความคิดนั้นดูให้ดีๆ แล้วจะพบกับตัวเองว่าจริงๆแล้วมันมีความคิดที่เกินความจำเป็นที่ไม่ได้เกี่ยวกับงานไม่ได้เกี่ยวกับไอ้เรื่องที่กำลังทำเดี๋ยวนี้สอดแทรกเข้ามาเยอะเลย เราคุ้นเคยอยู่อย่างนั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นพอถึงเวลาที่เราทำสมาธิเนี่ยนะคะมันก็จึงต้องเข้ามาอีก มันก็ต้องมาถามว่าลืมฉันซะแล้วเหรอ ฉันยังอยู่นะมันมาเตือนฉันยังอยู่นะอย่าเพิ่งลืมฉันง่ายๆเอาฉันเป็นเพื่อนมาตั้งนาน เราก็ต้องบอกว่าแกมันเพื่อนเทียม มันเพื่อนคดโกงมันเพื่อนทรยศ
ครับ
มันคอยจะฆ่าเราอยู่เรื่อยฆ่าเราจากอะไร ฆ่าเราจากความสงบว่ามันออกไปเอาสติว่ามันออกไปบ่อยๆมันจะได้ไม่กล้าโผล่หน้ามาบ่อยๆแล้วเราก็ใช้สมาธิเนี่ยให้หนักเข้าหนักเข้าซึ่งนี่ก็เป็นสิ่งที่กว่าครูจะเรียนรู้เนี่ยนาน นานเพราะว่าจิตที่มันอ่อนแอเพราะมันไม่ได้ฝึกให้มั่นคงเข้มแข็ง นานทีเดียวกว่าเราจะสามารถทำได้
ตอนนี้เลยชักจะท้อครับว่าที่อาจารย์สอนมานะ <laughs> ไม่รู้ตัวเองจะทำได้แค่ไหน มันเลยมันเข้ามาตลอดเวลาถ้าไม่ดึงกลับเข้ามานี่เดี๋ยวมันก็ไปเดี๋ยวมันก็ไป จนรู้สึกว่า
ก็ขอตอบว่าถ้าทำให้ต่อเนื่องแล้วจะทำได้
ฮะ
ทีนี้ถ้าหากว่าไม่ทำเอาวันหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ
ครับ
นอนสักห้าชั่วโมง เหลือเวลาสิบเก้าชั่วโมง สิบเก้าชั่วโมงเนี่ยจะเลิศอยู่กับลมหายใจคือรู้ลมหายใจสักกี่ชั่วโมง
ขณะนี้พยายามทำอย่างที่อาจารย์ว่านะไม่ว่าจะอยู่ทำอย่างอื่นเนี่ยถ้าว่างอยู่ก็มักจะคิดถึงลมหายใจเข้าออกเสีย
ดี
พยายามทำทุกเวลาเท่าที่ทำได้นะครับ
แล้วก็ ค่ะ ค่ะถ้าทำทุกเวลาก็อย่าหวัง
ครับ
นี่เติมมาอีกหน่อยทำแล้วอย่าหวังนะ วันนี้แหมครูบอกไว้แล้วว่าต้องอย่างนั้นอย่างนี้เมื่อไหร่จะได้ตามที่บอกสักทีนี่คือความหวัง
คือคือไม่ได้หวังแต่ว่าแต่ว่าพยายามทำเพื่อให้มันสงบแต่แต่
ก็ก็นั่นแหละคือความหวัง มันคือความหวังใช่ไหมถ้าเราจะทำเพื่อให้สงบเรารู้ว่าวิธีนี้ถูกต้องเราก็ทำไปสิ
ครับ ครับ
คือทำนี่เห็นไหมกฎอิทัปปัจจยตา
ครับ
เหตุปัจจัยอย่างใดผลอย่างนั้นถ้าเราประกอบเหตุปัจจัยถูกต้องไม่ต้องไปกังวลผลต้องเกิดขึ้นแน่นอน
ครับ
แต่ถ้าเราประกอบเหตุปัจจัยมันไม่ถูกต้องมันได้เพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ไอ้ความหวังที่เราข้ามมาเลยโดยไม่รู้ตัวนี่นะ
ใช่ นั่นแหละค่ะมันก็มาตัดซะห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ ครับ
มันจึงได้บ้างไม่ได้บ้างผลมันจึงเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นอย่าลืมเหตุปัจจัยเสมอ แล้วก็อย่าไปคิดว่ามันมันเกินความสามารถไม่มีอะไรเกินความสามารถไม่มีอะไรเกินความตั้งใจ งานที่ยากยิ่งกว่านี้คืองานที่ทำที่ใช้สติปัญญาความสามารถเราก็ยังทำมาได้ แล้วก็งานอันเนี้ยเป็นงานที่อิสระด้วยเราไม่ต้องพึ่งพาอาศัยใครเลยทำไมเราถึงจะทำไม่ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เชื่อว่าไม่เกินความสามารถแน่นอนเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่ เป็นความลำบาก หรือเป็นปัญหาของการปฏิบัติที่เราจะต้องแก้ไขให้ได้แล้วครูบาอาจารย์ท่านก็ต้องบอกว่าฝึกสมาธิฝึกสมาธิ ทีนี้ถ้าสมมติว่า บางทีทำไม่ได้เนี่ยนะคะ ครูก็จะใช้วิธีที่เราเปลี่ยนเปลี่ยนอารมณ์คือเราก็ต้องมีงานการทำ
ครับ
ในขณะที่เราอยู่ปฏิบัติธรรมที่วัดเราก็มีงานการทำเราก็จะไม่รังเกียจ จะไม่รู้สึกว่าพอเราเข้ามาฝึกปฏิบัติที่วัดแล้วก็ พอกินเสร็จจะไม่ทำอะไรเลยจะมาบังคับตัวเองให้นั่งหลับตาทำสมาธิอย่างเดียว ตอนแรกๆครูคิดว่าเป็นอย่างนั้นแต่พอฝึกปฏิบัติไปก็มองเห็นว่านี่มันค่อนข้างจะผิด ธรรมชาติไปสักหน่อยหนึ่งที่เราจะมาบังคับตัวเองให้นั่งหลับตาทำสมาธิอยู่อย่างเดียวเพราะในชีวิตของเราประจำวันนี้เราก็รู้ว่าเรามีอิริยาบถสี่ใช่ไหมคะ
ครับ
ยืนเดินนั่งนอนและในยืนเดินนั่งเนี่ยเราก็มีกิจกรรมที่เราจะทำในระหว่างอีกหลายหลายอย่าง แม้เราจะไปอยู่ที่วัดไปฝึกปฏิบัติธรรมแล้วมันก็มีงานที่เราจะต้องทำอยู่ด้วยเหมือนกันเป็นงานในที่เป็นกิจส่วนตัวบ้างเป็นงานที่จะต้องเป็นกิจของส่วนรวมในสถานที่ที่เราไปอยู่บ้างเพราะฉะนั้นก็ปรับใจของเราไม่ให้รังเกียจ ไม่ให้รังเกียจในการทำงานไม่ว่าจะเป็นงานกิจส่วนตัวหรือกิจส่วนรวมแต่ในขณะเดียวกันก็ค่อยๆเริ่มรู้จักที่จะฝึกใจของเราให้อยู่กับสมาธิให้มีสมาธิในการทำงานอย่างที่ท่านอาจารย์สนโมกท่านจะบอกว่าพยายามฝึกอบรมตัวเองให้ได้ ให้รู้สึกจนรู้สึกว่าการทำงานคือการปฏิบัติธรรม ถ้ารู้สึกได้อย่างนี้เมื่อไหร่ไอ้ปัญหาความทุกข์มันก็จะหมดไป เพราะฉะนั้น
ที่ชาววัดก็ใกล้ชาวโลกสิครับ
อัน
ก็เหมือนถ้าถ้าการทำงานคือการปฏิบัติธรรมเพราะชาวชาวโลกก็ก็ทำงานอยู่ตลอดเวลา
อ๋อเหมือนกัน
ครับ
โลกกับวัดก็คืออันเดียวกัน บ้านกับวัดก็คืออันเดียวกัน ธรรมะกับชีวิตก็ไม่ได้แยกจากกันแต่ เราไม่รู้ตอนนั้นครูนั่นแหละก็ไม่รู้เราก็แยกเรามักจะแยกเสมออ๋อถ้าเป็นชาวโลกก็ต้องทำอย่างนี้ถ้าเป็นชาววัดก็ต้องทำอย่างนี้นี่คือมาตรฐานนี่ก็เป็นปัญหาของการที่เราไปอยู่วัดปฏิบัติธรรมอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าพอก่อนออกจากบ้านเราก็มีมาตรฐานอย่างนี้พอเราไปอยู่ที่วัดแล้วเราก็วัดนั้นต้องสงบ
ครับ ครับ
พระสงฆ์องค์เจ้าแม่ชีอุบาสกอุบาสิกาต้องปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วก็เรียบร้อยพูดจาอะไรเป็นศีลเป็นธรรม
ครับ
แต่บางทีเราก็ไม่ได้พบอย่างนั้น <laughs> เราพบอะไรที่มันนอกกรอบออกไปจากมาตรฐานที่เราที่เราว่าที่เราวางเอาไว้ในใจเราก็แม้เกิดหงุดหงิดขัดใจขึ้นมาทันทีเพราะเราลืมไปว่าท่านเหล่านั้นท่านยังไม่ได้บรรลุ ท่านก็เหมือนอย่างเราที่กำลังฝึกปฏิบัติแต่ว่าท่านไปไกลกว่าเราท่านไปก่อน เรานี่มาทีหลังนี่เราก็ไม่รู้นี่ก็มาเป็นปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็เกิดการเพ่งโทษ แม้ทำไมไม่ทำอย่างนั้นไม่พูดอย่างนี้นี่ไม่งดงามนี่เหมาะในขณะนั้นก็เลยเอากิเลสเข้ามาใส่ตัวแล้วก็ไม่รู้รู้แต่ว่าแม้เรานี่เป็นผู้มีวิจารณญาณ <laughs> เรานี่เป็นผู้มีมาตรฐานรู้จัก
<laughs> ใช่ครับ จำแนกรู้จักมองครับ
จำแนกแจกแจงใช่ละวิเคราะห์วิจารณ์อะไรต่างๆแต่ความจริงเปล่าไม่ใช่ธรรมะเลยเพราะธรรมะนั้นมันจะไม่ต้องไปวิเคราะห์วิจารณ์ข้างนอกพอเราวิเคราะห์วิจารณ์เราก็จะต้องเกิดการแบ่งแยกเกิดการตัดสินว่าผิดว่าถูกก็ตกอยู่ในสิ่งคู่นี่ไหมฮะเราไม่รู้แล้วเราก็
ครับ
พอลงสิ่งคู่คนไหนถูกล่ะเราถูก
เราถูก
เราถูกคนเดียวส่งเสริมอัตตาตัวตนให้มันใหญ่ยิ่งยิ่งขึ้นซึ่งตรงกันข้ามกับหัวใจของธรรมะที่ว่าเรื่องของอนัตตาเห็นไหมคะ นี่ก็เป็นความ ไม่รู้ที่มันกลายเป็นความลำบากเป็นปัญหาที่เราต้องค่อยๆคลำเอาไปเองถึงครูบาอาจารย์จะมาบอกมาสอนไม่เท่ากับที่เราได้ประจักษ์ด้วยด้วยตัวของเราเองว่าไอ้การที่จะไปคิดไปทำอย่างนี้ไม่ถูกต้อง เพราะว่าโลกกับวัดก็อันเดียวกันแต่อย่างไรก็ตามทุกท่านที่เข้ามาอยู่ในสถานที่นี้แล้วเราก็ต้องยอมรับว่าท่านกำลังอยู่ในระหว่างการฝึกอบรม ท่านพยายามพยายามขัดเกลาอยู่แล้วเพียงแต่ว่าคอยเวลาคอยจังหวะคอยโอกาสแล้วแต่ความขยันหมั่นเพียรของท่านผู้ใดมากน้อยแค่ไหน เราลืมนึกถึงสิ่งเหล่านี้มันก็เลยมาเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคในการปฏิบัติธรรมเราจะต้องค่อยๆขัดไอ้สิ่งเหล่านี้ออกไปคือดึงใจของเราที่ชอบออกข้างนอกเนี่ยให้เข้าข้างใน นานมากพอสมควรทีเดียวกว่าที่เราจะสามารถเอาใจของเราเนี่ยอยู่ในใจให้เป็นจิตดูจิต เหมือนอย่างที่คุณแม่เขาสวนหลวงท่านว่าต้องใช้เวลา แต่อย่างไรก็ตามถ้าเรามีจุดหมายที่แน่นอนอยู่แล้ว พอเราจะหลงทางไอ้จุดหมายอันนี้จะกลับมาเตือนสติเอ๊ะนี่เรามาฝึกปฏิบัติธรรมเนี่ยเพื่อให้ดับความทุกข์ใช่ไหมทำไมมาสะสมความทุกข์อีกล่ะเราก็จะได้สติรู้ตัวก็กลับมาในหนทางที่ถูกต้องต่อไป
ครับเรียกว่าวันนี้ก็ได้ฟังปัญหาจากท่านอาจารย์ส่วนหนึ่งคงจะทำให้เป็นแนวทางไปนะครับแต่ว่าคงจะมีปัญหาที่จะเรียนถามท่านอาจารย์อีกคงไว้คราวหน้าอีกนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ธรรมสวัสดีค่ะ
ลอยธรรมะมาไหลลงสู่โลกอันเบียนบี แผ่ธรรมรังสีตามพระพุทธทรงประสงค์ มั่นหมายจะเสริมสร้างสถาปโลกให้ยืนยงปลอดภัย พินาศคงเป็นโลกสุขสถาพร หากแลงพระธรรมยานอันธพาลกาลีบรจะครองโลกเป็นอากรให้เลวลู่สู่เดรัจฉานจะทุกทนทั้งคืนวันที่คาดกันบ่มีประมาณด้วยเหตุอหังการเข้าครองโลกวิโยคธรรม บรรษัทพระพุทธองค์จึงประสงค์ประกอบกรรมตามแนวพระธรรมนำให้โลกพ้องผ่องพ้นภัยเผยแผ่พระธรรมทานให้ไพศาลพิชิตชัยแปดหมื่นสี่พันในอุทิศทั่วทั้งปัตตภี บรรษัทพระพุทธองค์จึงประสงค์ประกอบกรรมตามแนวพระธรรมนำให้โลกพ้องผ่องพ้นภัยเผยแผ่พระธรรมทานให้ไพศาลพิชิตชัยแปดหมื่นสี่พันในอุทิศทั่วทั้งปัตตภี